สกายวิงค์ ม้าเหล็กไฟ
หาก
ท่านกำลังมองหาเว็บ
เว็บไซต์ขายบัตรเติม
เกมออนไลน์
หรือว่าไอเทมโค้ด
เกมไม่ว่า
จะเป็นไอ
ดีเกมออนไลน์หรือ
ว่าบริการเติม
เกมที่ราคาไทยนะครับ
ถูกสุดในประเทศไทย
ต้อง
เว็บนี้เลยนะ
ครับขั้นเทพนะ
ครับ อย่าลืมมา
ใช้บริการนะครับ
บอกเลยว่า
ใช้ดีจริงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Top T นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพามา ดูเกี่ยวกับ Skywing นะครับผม ซึ่งรอบที่แล้วนะก็ได้อัปเดตไปแล้วนะว่า Skywing จะมานะเป็นรูปแบบในม้าไฟนะครับผม แต่ว่ายังไม่ได้อัปเดตตอนบินให้ดูนะ ในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตตอนบินให้รับชมนะครับผม โอเคมาถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลย นี่นะครับผม ก็ขี่มาจากเครื่องบินนะครับนี่นะโดดมาจากเครื่องบินนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นสี ออกแดงๆเนาะนะครับผมออกแดงแล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็นไฟนะครับ นี่นะครับผมมีสีทองด้วยนะครับ ออกเทานะครับผม ม้าเหล็ก <laughs> ม้าเหล็กไฟนะครับผมม้าเหล็กไฟต้องเรียกอย่างนี้เนาะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่เหมือนโดดร่มนะครับผมนี่นะ เป็นเหมือนตอนกลางร่มนะครับนี่นะกลางร่มแล้วก็ถึงพื้น นี่นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะครับก็คล้ายๆกับการใช้ airboard ลงมานั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันคือมันขี่ม้าตลอดเลย แต่ก็มีช่วงจังหวะที่เหมือนกลางร่มเหมือนกันพึบนึงนะครับผมมันจะมีอยู่ช่วงนึงนะ เดี๋ยวจะให้ดูมีช่วงนึง นี่ช่วงนี้ปะ นี่เหมือนช่วงที่เปลี่ยนจาก airboard เป็นร่มนะครับ นี่ช่วงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็คล้ายๆกันนะครับ ส่วนความเร็วการถึงพื้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองVS กันดูนะว่าอันไหนจะถึงก่อนนะครับผม โอเคแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นหมัดที่ผมอัปเดตไปแล้วเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ หมัดมังกรนะครับนี่นะจะเป็นรูปมังกรนะ เป็นมังกรอยู่ตรงแขนนะครับนี่นะมันไม่อยู่ตรงหมัดหรอก มันอยู่ตรงแขนมากกว่านะเนี่ย <laughs> อันนี้มันจะเรียกหมัดได้เหรอมันต้องเรียกแขนมังกรเลย <laughs> แต่มันก็เลยมาตรงหมัดเหมือนกันเนาะนะครับเห็นไหมมันเลยมาตรงหมัดนิดนึงนะครับ นี่เป็นรูปมังกรเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็เห็นว่ากางเกงอาจจะมาจริงนะกางเกงปีกนกสีแดงนะครับ หรือเราเรียกว่ากางเกงย้อมแมวก็ได้นะปีกนกย้อมแมว <laughs> นะครับผมเพราะเขานำมาเปลี่ยนสีเฉยๆนะครับ มันก็เหมือนเดิมนี่แหละนะแต่เปลี่ยนเป็นสีแดงขาวเท่านั้นเองนะครับ จากปีกนกสีน้ำเงินใช่ไหมนะครับผมสีน้ำเงินสีเขียววะ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับผมก็ ผมก็อัปเดตเป็นคลิปสั้นๆเนาะผมไม่ค่อยทำคลิปยาวนะช่วงนี้ก็กลัวทุกคนเบื่อนะครับขอเป็นแค่สาระสั้นๆนะครับ ไม่ได้หวังเงินหวังอะไรเยอะแยะนะครับผมทำคลิปนะครับก็ให้ทุกอยากให้ทุกคนสนุกด้วยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย